สวัสดีค่ะ ฟ้า ZhaneCarSpa นะคะ ฟ้าอยู่กับ BYD Seal คันนี้นะคะ ลูกค้ามาจาก YouTube นะ เป็นงานแก้นะ คันนี้เนี่ยเขาติดตั้งฟิล์มจากที่อื่นมา ก็รถยังป้ายแดงละค่ะ แล้วก็มาแก้งานที่ฟ้า เพราะว่าฝีงานการติดตั้งไม่สวย ไม่ได้หมายความว่าช่างไม่ดีนะคะ อาจจะเป็นองค์ประกอบร่วมกันตั้งแต่ฝีมือช่าง แล้วก็ความใส่ใจรวมถึงคุณภาพฟิล์มนะคะ มาชมกันค่ะว่าไม่ดียังไงถึงต้องแก้งาน เริ่มต้นกันเลยนะคะ ชิ้นเนี้ยมันเป็นชิ้น detail ของตัวซีลนะคะ ตรงเนี้ยก็อาจจะหนึ่งเป็น pattern แบบของเขาไม่ดีนะคะ มันเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเดียว มันก็เลยทำให้ช่างติดตั้งงานยาก เกิดฟองอากาศขึ้นเยอะมาก เหมือนที่ร้านของฟ้าเนี่ยก็จะเป็นทีละเส้นทีละเส้นนะ เสียเวลาหน่อย แต่ว่ามันจะไม่มีเกิดรอยแบบนี้ขึ้นมา อันเนี้ยมันจะว่าช่างอย่างเดียวไม่ได้นะคะ อันนี้มันอยู่ที่ pattern แบบของเขาด้วย ส่วนกันชนเนี่ยจริงๆแล้วฟ้าจะบอกว่าแย่มากๆ แต่บังเอิญว่าตอนที่เจ้าของอยู่ฟ้าแกะไปแล้วนะคะ ก็จะไม่เห็นส่วนนั้น มาดูงานติดตั้งส่วนอื่นกันดีกว่า พวกงานขอบต่างๆเนี่ยไม่ได้แย่นะคะ จริงๆ ช่างเขาก็พยายามที่จะทำให้มันเรียบร้อยที่สุด แต่ว่าอาจจะแบบไม่ดีหรือว่ามันเป็นฝุ่นก็เลยต้องมีการลงคัตเตอร์นะคะ กรีดกันเข้าไปเนาะ ในส่วนตรงนี้ก็คือพยายามยัดขอบ พยายามยัดขอบเป็นการหวังดีแหละ แต่ว่าฟิล์มอาจจะคุณภาพไม่ดีนะคะ มันก็เลยทำให้มีการเด้งอ้า แล้วก็มีฝุ่นเข้าขอบค่ะ ก็จะมีประตูเหมือนกันทุกๆคัน แล้วก็หลายๆร้านก็คือมีความหวังดีว่าประตูเนี่ยเราจะมีการพับไม่ว่าจะแก้มหรือประตูนะ แต่ว่าเนี่ยที่ฟ้าบอกคุณภาพไม่ดีก็คืออาจจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ฟิล์มมันไม่ยึดเกาะนะคะ แล้วก็งานติดตั้งช่างเนี่ยก็อาจจะไม่ทราบเทคนิคที่ดี มันก็เลยเป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ยแก้ยังไงถ้าไม่ได้กลับมาแบบรื้อฟิล์มทิ้ง ถ้าแบบเขายังกลับไปที่ร้านเดิมก็คือมีคัตเตอร์กรีดทิ้งนะคะ ก็คือมันก็จะเหลือแค่ฟิล์มเสมอขอบ มันมีวิธีแก้ไขค่ะ แค่งานมันไม่สวย ชิ้นประตูนะคะ ชิ้นตรงขอบเนี้ยก็ไม่สวยนะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็พอมันไม่ชิดขอบ คอนเซปต์ร้านฟ้าพับได้พับชิดได้ชิดเนาะ เจตนาก็คือเนี่ยถ้ามันไม่ชิดขอบมันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือมีคราบนะคะ แล้วก็ส่วนใต้หูกระจก ฟ้าจะบอกว่าเป็นส่วนที่ฟ้ารับไม่ได้ที่สุด อันนี้เป็นความใส่ใจช่างนะคะ จะเห็นว่าไม่เส้นผมก็ขนแหละ อ่ะ ส่วนนี้ค่ะ มันมีอ่ะ แล้วก็มี2ชิ้นด้วยนะ มี2จุดประมาณนี้เลย ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะแบบผมขาด ตรงนี้ก็อาจจะเป็นไม่เส้นผมก็ขนเนาะ ประมาณนั้นเลย ในส่วนของงาน detail อื่นๆ ก็เป็นเรื่องของการเทคนิคช่างแล้วล่ะค่ะ ภายในก็แย่นะ ฟ้าจะบอกภายในเนี่ยค่อนข้างจะแย่เลย แต่กล้องไม่มั่นใจว่าจะเห็นหรือเปล่าเนาะ เนี่ยชิ้นเนี้ยมันค่อนข้างจะแบบเด้งอ้ามากๆเลย อันนี้เป็น1คุณภาพฟิล์ม 2เทคนิคการติดตั้งของช่าง เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้นะ ในส่วนของข้างประตู พวกนี้หนึ่งฝุ่นก็คือเขาไม่เคลียร์ฝุ่นก่อน อาจจะสถานที่มันไม่สว่างพอหรือว่าไม่มีตัวช่วยพวกไฟเนาะแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเก็บขอบไม่ดีแล้วก็ตรงนี้มันเกิดฟองอากาศ เพราะว่า น้ำตอนที่ติดแรกๆเนี่ยน้ำมันเยอะ แล้วพอมันแห้งเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นฟองอากาศอย่างที่เห็น ตรงนี้ที่กล้าพูดได้เยอะเพราะว่าฟ้าติดตั้งเอง เป็นงานภายในเป็นงานที่ฟ้าทำเองนะคะเนี่ยขอบประตูตรงนี้การพับเนี่ยเขาพับไม่ดีแหละเขาพับไม่ดีแล้วก็เขาไม่มีการเก็บขอบ คราวนี้พอว่าขอบมันเจอฝุ่นอ่ะ มันยังไม่ล็อกเนาะมันพอมันเจอฝุ่นมันก็เลยแบบเข้าแล้วมันก็ดูน่าเกลียดอย่างเงี้ยนี่รถยัง ป้ายแดงอยู่เลยนะคะเพิ่งติดจริงๆในส่วนของด้านหลังนะคะ pattern เนี่ยมันเป็นแบบเนาะรถที่นี่ก็ของคันนี้เขาก็ติดแบบมาแต่ว่าแบบมันก็จะมี2แบบก็คือแบบที่มันมีมาต่อกันกับชิ้นเดียวคันนี้เป็นแบบที่มาต่อกันฝีมือช่างตรงนี้ดีนะฟ้าจะบอกว่าเขาค่อนข้างต่อกันเนียนเลยล่ะชิดได้ประมาณดีเลยล่ะค่ะแล้วแต่ว่ามาตายตรงขอบมุมดันเก็บมุมไม่ดีซะงั้นก็คือตรงนี้ดีหมดเลยยกเว้นมุมนะคะทำให้ แทนที่จะงานเรียบร้อยมันเลยเป็นภาพรวมที่ไม่ดี โลโก้เนี่ยฟ้าถ่ายภาพนิ่งไปรอบนึงถึงได้รู้ว่าตัว Y มันเบี้ยว มันเบี้ยวนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของงานรีบ การวัดสเกลที่ไม่ดีเขาอาจจะไม่ได้เก็บสเกลมาแล้วก็รีบเพราะคันนี้ที่รู้มาเนี่ยเขาติดไม่กี่วันเสร็จแล้วร้านฟ้าเล่นไป7วันอันนี้แป๊บเดียวก็เรื่องของระยะเวลาความใส่ใจของช่างแล้วล่ะค่ะด้านหลังเนี่ยพวกเนี้ย ฟ้าก็ไม่มั่นใจว่าเขาติดเพื่ออะไรนะอาจจะเป็นการ ถ้าสำหรับที่ร้านฟ้าก็จะเป็นส่วนของหูกระจกเป็นการดามฟิล์มล็อกฟิล์มก็อาจจะชิ้นงานมีปัญหานะคะส่วนของ ตรงนี้นะคะ เป็นกล้องหลังเขาก็น่าจะเป็นเรื่องของความเร่งรีบฟิล์มยังไม่เซ็ตแล้วปล่อยรถออกไปเลยมันก็เลยเป็นอย่างนี้พอเป็นอย่างนี้มันแก้ปัญหาไม่ได้ละมันได้แค่ คว้านทิ้ง ฟิล์มลูกค้าก็จะเหลือเก็บ เยอะเพราะว่าอันนี้แก้ปัญหาด้วยการตัดทิ้งเท่านั้นแล้วนะคะมันทำอะไรไม่ได้ส่วนครีบล่างงานร้านฟ้าค่อนข้างจะลงตรงนี้นานน้องทำทีบางคันครึ่งวันของซิลนะเนี่ยดูสิคะอันนี้คืองานเร็ว ไม่ใช่ว่าช่างไม่ดีนะแต่ระยะเวลาของเขาอาจจะน้อยไม่ใช่ว่าประมาณนั้นเลย ในส่วนงานเก็บขอบนะคะไม่ว่าจะขอบฝาท้ายหรือขอบฝากระโปรงเหมือนกันเนี่ยเขาเก็บขอบก็คือเหมือนที่บอกราคาน่าจะเป็นงานรีบก็คือใช้เวลาน้อยเขาก็เลยต้องแบบช่างก็มีเวลาในการเก็บความเรียบร้อยน้อยนะคะก็เลยเป็นแบบนี้คราวนี้ฝุ่นเข้าด้านใต้มันก็เลยไม่สวยงาม แล้วก็มาท่อนนี้อ่ะตรงนี้ก็จะดูค่อนข้างจะแบบว่า แล้วด้วยความคันนี้เป็นรถสีขาวเนาะขอบเขิบมันก็เลยเห็นหมดเลย ตรงนี้ที่ร้านเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวพับลงไป เนื่องด้วยว่ามันจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะที่ต้องพับลงไป ตรงนี้ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ เพราะว่าถ้ามันพับแล้วเราเคลียร์ไม่ดี มันก็จะเด้งอ้าเวลาลูกค้าออกไปใช้อ่ะตรงนี้ดูสิ detail เนี่ยเขาก็กรีดยาวเลยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะฟิล์มชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวถูกต้องแล้วก็คือจะมีการเปิดตรงนี้นิดหน่อยเพื่อให้เขาลงได้ แต่คันนี้เนี่ยก็คือเขาเปิดไล่ตั้งแต่ตรงเนี้ย ไปจนสุดโน่นเลย จริงๆอ่ะเพื่อให้ง่ายต่อการติดตั้ง แต่ง่ายแล้วแต่ดันทำไม่ดีซะอีก มันก็เลยออกมาอย่างนี้นี่ฟิล์มตรงนี้เด้ง ถ้าเกิดว่ากลับไปแก้งานที่ร้านก็คือตัดทิ้ง เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว จริงๆแล้วที่ฟ้ามาพูดอย่างนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าร้านเขาไม่ดีแล้วร้านเราดีนะ ฟ้าแค่จะบอกว่าฝีงานการติดตั้ง หรือว่าคุณภาพฟิล์ม เราทำได้ดีกว่านี้ แล้วก็มันเป็นแฟชั่นไปแล้วค่ะ ธุรกิจงานติดฟิล์มกันรอยเดี๋ยวนี้เป็นแฟชั่นของพวกร้าน car care เคลือบแก้วนี่แหละ คือทุกคนอ่ะอยากได้เงินเยอะแหละ ก็เลยเดินทางมาสู่วงการนี้กัน แต่คราวนี้มันก็อาจจะมักง่ายไปหน่อย ถ้าเกิดว่า ได้เงินแล้วทำเลยหาต้นทุนฟิล์มติดหรือจ้างช่างมาติดเลย แล้วงานมันก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือไม่มีความใส่ใจก็คือได้เงินจบติดชิ้นใหญ่ได้ขอบไม่เรียบร้อย เป็นพวกนี้มากกว่า ร้านฟ้าหรือหลายๆร้านมีนะ ร้านที่เน้นคุณภาพ ไม่ใช่ร้านฟ้าร้านเดียว เราก็ค่อนข้างจะซีเรียสในการเก็บความละเอียด พวกนี้มันเหมือนงานศิลปะค่ะ อยู่ในวงการแฟชั่นเองมันก็มีซับย่อยเข้าไปอีกเนาะในความจริงจังของงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าต้องบอกว่าลูกค้าเองเจ้าของรถเองก็ต้องศึกษาข้อมูล ฟิล์มอะไรติดแบบไหน ดูฝีงานช่างก่อนว่าเขาจริงจังแค่ไหน แต่ในเรื่องของความเนียบเรียบร้อยฟ้าตอบเลยว่าแลกกับเวลาค่ะ นานแน่นอนทุกร้านไม่ใช่เฉพาะร้านฟ้าร้านเดียวนะ ฟ้าตอบเลยงานพวกนี้มันนานสำหรับใครนะคะ ที่อยากรู้ว่าคันนี้เป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าฟ้าจะทำให้เขาดีได้แง่แค่ไหน แล้วก็แก้งานกันยังไงนะคะ